ทำไมรูปมันใช้เป็นเหล็กกล่องหนอ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวนี้กันครับเลื่อยสายพานไร้สายหรือ bandsaw M18 CBS 152-O ครับผมตัวนี้ ก็ปกติเราใช้เลื่อยสายพานกันนะครับ จะเป็นเครื่องเลื่อยสายพานแล้วเราก็ต้องยกตัวงานเข้ามาหาเครื่องเลื่อย แต่อันเนี้ยเราจะเอาเลื่อยเข้าไปหางาน เดี๋ยวผมให้ดูก่อนพอดีว่าอันเนี้ยมันมีชุดโปรโมชั่นอยู่นะครับ <coughs> ชุดโปรโมชั่นก็คือจะมีตัวเครื่องราคา 11,488 เฮ้ย วางไว้ที่ก่อนสิ ด่าลูกน้องออก <laughs> นี่เลย รีบรีบจัง <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> เอามาเลย <laughs> อันนี้จะเป็นตัว bandsaw นะครับ พี่ปีนี่เดี๋ยวจะโดนดีด เขาเรียกดีดอะไรเนี่ย ดีดอะไร
ดิตะโปด
<laughs> ก็อันนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่อง bandsaw 11,488 บาท แล้วก็จะแถมแว่น safety พี่ปีทำไมไม่ใส่แว่น safety อันนี้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ใช่ไหม
อันนี้มันใส่ตา
<laughs> อันนี้แว่นสายตา ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวเหล็กเบี้ยว ก็แถมแว่นตัวนี้ 399 บาท แถมไปด้วย 1 อัน แล้วก็แถมถุงมือ 138 บาทเนี่ยครับ เป็นถุงมือกันบาดเลเวล 1 1 อัน แล้วก็แถมตลับเมตร
เลส
5 เมตร อีก 1 อันนี่ก็คือให้ทั้งหมดนี้อ้อมีอันนี้แถมให้ด้วยอีก 3 ใบก็คือเป็นใบเลื่อยสายพานแบบที่ใส่ในเครื่องอะครับ
สายพานเล่สายพาน
แต่ตัวนี้จะเป็นขนาด 18 TPI 18 TPI ดูด้านหลังว่าตัดอะไรได้บ้าง ก็เนี่ยครับ สีเทาคือ Accept นี่ก็ตัดได้แทบจะทุกชนิดเลยยกเว้น cast iron ก็คือเหล็กหล่อพวกทองลงทองแดงอะไรก็อันนี้เป็นแพ็ค3ใบก็แถมให้อีก ก็อันนี้400อันนี้138อันนี้399อันนี้ประมาณ400แล้วแต่ว่าจ่ายราคาปกติ 11,488 บาทได้หมดนี่เลย ฟรีส่งด้วย ไม่คุยละไปตัดดีกว่า <laughs> จะบอกว่าของแถมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปตัดกัน พี่ปีจะตัดอะไรครับ
ตัดเหล็กท่อ
โอ้โห ตัดน่ารักไปเปล่าอ่ะให้ซ้อมก่อนแล้วกัน ตัดเหล็กท่อ คือปกติเราต้องยกงานมาหาเครื่อง แต่วันนี้เราจะยกเครื่องมาหางาน อันนี้ให้พี่ปีเอ้ยไปหาท่อมาจากไหนได้วะ โอเคให้พี่ปีลองตัดวิธีตัดมันทำอะไรได้บ้างครับพี่ปีเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจร่มๆก็คือตัวนี้ มันสามารถปรับรอบได้เดี๋ยวปรับเบอร์หนึ่งให้พี่ปีดู เบอร์หนึ่งก่อนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ลองกดดิ เบอร์หนึ่งก็จะประมาณนี้กดค้างไว้เลย เบอร์หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความ หนาของเหล็กละกันถ้าเป็นเหล็กอย่างนี้หนาประมาณโอ้หนาว่ะ
อืม
ประมาณ2 มิลผมลองสักประมาณเบอร์สามแล้วกัน ปล่อยวิธีก็คือให้ตั้งตัวนี้ครับเข้ามายันก่อน ยันล็อกไม่แน่นโอ้โหพี่ปีเอ้ย
อืม
<laughs> แล้วก็แน่นยัง
นั่นละ
โอเค
โอเค
ตัวนี้เข้ามายันนะครับแล้วก็กดเลยครับ
ก็แค่ประคองไว้เฉย
ประคองไว้เฉยๆนะครับตัด ตรง อันนี้แบบประคองเฉยๆลองโยกดิโยกดิ ถ้าโยกมันก็จะกินเร็วขึ้น เสร็จแล้วครับเร็วไหมครับพี่ปี
ไม่ได้กดเลยนะครับแค่วางแค่เราจับเครื่องประคองไว้เฉย
ทีนี้เรามาดูรอยอย่าเพิ่งรอยก็จะ แทบจะไม่ต้องเจียเลยเจียเก็บนิดหน่อยก็คือจะมีคมนิดหน่อยเท่านั้นแต่เนี้ยมันเล็ก มันเด็กไปเดี๋ยวเราไปตัดอันใหญ่ๆดีกว่า พี่ปีหาอะไรครับ
จะหาท่อใหญ่
หาแย้เหรอโน้นเอาอันโน้น เห็นอันโน้นไหม
โอ้โห
ไปพี่ปีว่ายน้ำข้ามไปนะครับ
ไว้
<laughs> เดี๋ยวผมเดินเดี๋ยวเราไปตัดท่อขนาดใหญ่เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันตัดท่อได้แม็กซิมัมคือ5นิ้ว5นิ้วตัวนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าท่อฝั่งนู้นมัน5นิ้วพอดีหรือว่าใหญ่กว่า5นิ้ว แต่เดี๋ยวพอตัดแล้วผมก็จะแจ้งรปภ.เมืองทองให้จับพี่ปีเข้าคุกไป <laughs> พี่ปี มึงเข้าคุกไม่มีคนเลี้ยงแม่นะทำลายทรัพย์สินเนี่ย <laughs> อันนี้ผมขออนุญาตรปภ.นะมันเป็นเสาที่เขาทิ้งแล้ว ลองเช็คได้ว่ามันสามารถเข้าได้ไหมนี่เอาตรงนี้ คือปกติอะถ้าสมมุติว่าอย่าเพิ่ง สมมุติว่าถ้าเราจะเอาเหล็กตัวนี้ไปใช้อ่ะ คือเราจะต้องยกไป แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราอยากได้เหล็กไปใช้เราก็แค่ ตัดหัว ตัดท้ายเอาตรงปูนทิ้งไปแล้วเราก็สามารถยกเหล็กไปได้เลย ไม่ต้องอันนี้ทีนี้เราลองดูดิลองวางถาดที่ได้ไหม
ได้
ได้เดี๋ยวลืมบอกก็ ยกขึ้นก่อน ตัวเนี้ยเราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้พี่ปีลองปรับขึ้นปรับลงเนี่ย ตามขนาดของท่อแต่ถ้าอันนี้ท่อใหญ่เราก็ปรับลงใหญ่สุดเลย
ใช่
คราวนี้เราจะตัดท่อตัวนี้น่าจะหนาประมาณ
2 มิล3 มิล
3 มิลตัดฝั่งนั้นได้ไหมติดปูนไหมไม่ติดนะ
ไม่ติด
ประมาณ3 มิล โอเคตัดเลยครับ นี่ก็สังเกตพี่ปีลองตัดมือเดียวเลยครับตัดมือเดียว โยกโยกโยก <laughs> นี่ ไปเรื่อยๆอันนี้เราใช้เบอร์3ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรื่อยๆลงไปแล้ว ง่ายดีนะ
ใช่
พอลงไปแล้วมันก็จะเร็วเพราะว่าด้านบนหน้าสัมผัสค่อนข้างตรง ติดไหม ติดไหมขยับหน่อย เสร็จแล้วครับ ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายปกติพี่ปีไม่เคยทำอะไรนอกจากกิจกรรม
นี่ฮะ
<laughs> มือมีเด็กอยู่เดี๋ยวโดนแบน
อ๋อ
อันนี้ก็คือสามารถ ตัดได้ สบายสบายเลยจริงๆมันมากกว่า3มิลนะเนี่ยผมว่าประมาณ5มิลก็คือท่อ5มิล
ใช่ ใช่
ใช้เวลาตัดก็ไลฟ์เมื่อกี้น่าจะประมาณ3นาที
แบบเดี๋ยวแล้วชิ้นงานก็ไม่ร้อนด้วยนะครับอุ่น
ชิ้นงานก็แรงเสียดสีมันน้อยเพราะว่ามัน
อืม
ไม่เหมือนเลื่อย
อืม
ขนาดใหญ่ที่เป็นหน้ากว้างอะแรงเสียดสีมันก็น้อยแล้วเราก็ไม่ต้องใช้น้ำหล่อเย็นด้วย
อืม
แต่กรณีที่แบบว่า เขาเรียกว่าไง ถ้าเป็น เพลาตันแล้วกันผมก็แนะนำให้มีน้ำหล่อเย็นคอยหยอดหน่อยก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นการ save ใบเลื่อยครับ ส่วนใบเนี่ยราคาไม่แพงเลยอย่าง ใบเนี้ยก็389 บาท ใบเนี้ยนะครับ389 บาทแต่เมื่อกี้มีแถมแพ็ค3ใบให้ก็1,000 กว่าบาทก็ถือว่า คุ้มแต่จริงๆแพ็คใหญ่ไม่ถึงพันหรอกประมาณ900ประมาณ900อันนี้ก็เป็นการตัดท่อโชว์ น่าจะท่อ diameter เท่าไหร่เนี่ย ไม่ถึง5นิ้วนะ
ไม่ถึง
มันตัดได้5นิ้วอ่ะก็เสาไฟอะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วก็ สำหรับ คลิปนี้เท่านี้ครับสำหรับคนที่สนใจ จะมาทดสอบนะครับผมอยู่ Milwaukee เมืองทองธานีอยู่ ตลาดบุญเจริญเนี่ยอยู่ตรงปากทางเข้าเลยเนี่ยติดถนนใหญ่เลย
ทางติวานนท์
ฝั่งติวานนท์นะครับสามารถขึ้นฝั่งนี้ได้เลยติดกับออโต้แบก แล้วก็ ถ้ามาไม่ถูกก็ search ใน Google Map Milwaukee HDC ก็จะมีของแถมมีกิจกรรมมากมายถ้าซื้อเยอะก็มีแลกซื้อ คุ้มเรียกว่าลดเป็นหมื่นเลยแหละ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 086-371-4473 ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ 11,488 บาทก็ได้ของแถมไปประมาณ 3,000 บาท มีเป็นชุด combo set อยู่ แล้วก็ สามารถขูดลุ้นกิจกรรมขูดปั๊บรับโชค 8,888 ได้ด้วย ก็นี่ครับ ของเราเป็นศูนย์จำหน่าย Milwaukee แบรนด์เดียว มีแบรนด์เดียวแล้วก็มีร้านเดียวในประเทศไทยที่ว่าจำหน่าย Milwaukee แบรนด์เดียวนะครับ อยู่หน้าเมืองทองธานีสามารถ ขับเครื่องบินมาจอดได้ ตรงนี้เป็นรันเวย์ <laughs> สามารถลงเครื่องบินได้ <laughs> ถ้ามี แล้วก็ลานจอดรถกว้างขวางครับ เบอร์โทรศัพท์ 086 371 4473 แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ต้องโทรมานะครับ โทรมาทุกวันเลย <laughs> แต่เดี๋ยวโทรมาหลังๆเดี๋ยวจะด่าให้ด้วย โทรมาทุกวันเลยแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ครับก็ ใครเดินทางมาไม่ถูกก็โทรมาได้เลยสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ